สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สอง ของการเปิดเรียนออนไซต์แล้วนะคะ โรงเรียนมีมาตรการความปลอดภัยหลายอย่างเลยค่ะ คุณครูก็ฉีดวัคซีนครบโดสกันทุกคน ในห้องเรียนเราก็มีการเว้นระยะห่าง และก็มีเครื่องฟอกอากาศตามมาตรฐานระดับโลก ในส่วนของอาหารกลางวัน อาหารว่าง เรามีการสั่งล่วงหน้าแบบออนไลน์ มีบริการไปส่งถึงห้องเรียนกันเลยทีเดียว ค่ะ อิมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน MCP PICKUP เพื่อรับนักเรียนกลับบ้านค่ะ หนึ่ง. เมื่อใกล้ถึงโรงเรียน กดแจ้งรับนักเรียนค่ะ สอง. เมื่อมาถึงจุดรับให้กดกระดิ่งค่ะ สาม. เมื่อรับนักเรียนเรียบร้อย ให้กดรับเรียบร้อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถศึกษาข้อมูลได้ผ่าน คิว อาร์ Code นี้ และเว็บไซต์โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ